เฮ้ยแบนมาหลอดดิแบนมาหลอดให้ดิ
หาไม่เจอพี่
โอ้
เอามาหลอกมันโกงเหรอ
กูจะเล่นซีเนียล
กี่ดาวเนี่ย
53
ผมนี่100 ล้านดาวพี่
เฮ้ยเจอแคทว่ะเล่นได้นะ
เดี๋ยวรอพี่เดี๋ยวรอผมเลเวล10พี่
โอ้
ดัก
กูไม่ช่วย carry ตีนกสองตัวแล้วเนี่ยมึงเห็น
พี่มาพี่มาพี่
มึงไม่ต้องห่วงมึงไม่ต้องตื่นเต้นมึงไม่ต้องตื่นเต้น
ผมตื่นเต้นพี่ใส่มันดิ
ล่างสองนะ
พี่ได้ป้อมกลางนะพี่ไล่มันไหม พี่ดึงมันไหมพี่ล็อกมันเลย ล็อกมันเลย
ไม่มี skill ล็อก
พี่ไล่มันดิพี่นะคอเต้นมาพี่
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
ดูดิพี่ดูผมพี่จะปาดูผมไหมพี่จะปาดูผมไหมพี่
ตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย เอ็งโดดอะไรอ่ะ
พี่สวยพี่ตายหมดเลยพี่อะไรอยู่กลางพี่ ไปเลย พี่ฮีเมะ
20 วิ
พี่วิ่ง เลยพี่รออะไรพี่ฮีเมะพี่เฮีย พี่ไปเลยพี่
ไอ้เหี้ยเจอแต่ carry กังๆไอ้สัตว์เกมที่แล้ว
พี่ด่าใครครับ
ได้ carry เกมที่แล้วอ่ะเฮ้ยแบนมาหลอดดิแบนมาหลอดให้ดิ
หาไม่เจอพี่
โอ้
เอามาหลอกมันโกงเหรอ
กูจะเล่นซีเนียล
โทษทีพี่ผมผิดปะเนี่ยเอาเลยพี่ซีเนียลเอาเลยพี่
มันก็กดมาหลอดมาดิ
เอาเลยพี่กลัวอะไรพี่
เฮ้
พี่กลัวอะไรมีผมทั้งคนเนี่ย
ตัวกูมันแพ้ทางไม่ได้กลัวมึงเข้าใจปะเวลา ulti ลงอ่ะมาหลอดอ่ะมัน true damage
มันทูยังไงพี่
true damage อ่ะเข้าใจปะ true damage อ่ะตีเข้าอ่ะ ไม่สนเกาะอ่ะมึงเข้าใจปะไอตัวกูมันเป็นตัวเกาะไง
คือกูแกล้งไม่รู้เฉยๆเว้ยแล้วพี่เขาก็โมไม่หยุดเลยไหลเป็นน้ำเลยแล้วไม่มีใครหยุดพี่เขาด้วยนะ อะไรมันตีเข้าเกาะเลยพี่ทะลุเกาะเลยเหรอ
เออ
โหมันมีด้วยเหรออย่างเงี้ย
มีดิ ตัวเหี้ยอะไรตีทะลุ
นี่มันก็โกงดิ
หรือมึงเอาตัวมาเล่นกับกูดิป่า
เอาตัวอะไรพี่
หยานไป
จานเราพี่ไม่ work พี่
work สุดแล้วหยานเนี่ย
จริงเหรอพี่
อะไรก็ได้อะอะไรก็ได้แล้วแต่มึงเหยเหี้ย
เพนพี่
เออนี่ได้นี่ ได้
แจ่มมาพี่ชัวร์ปะเนี่ย
อันนี้มันขึ้นอยู่กับเองแล้วนะ
เอ้าขึ้นอยู่ผมคนเดียวพี่ทีม5เนี่ย
เออมันขึ้นอยู่กับเองอ่ะ
มันทีม5แล้วเนี่ยจะขึ้นอยู่ผมคนเดียวได้ไงพี่กี่ดาวเนี่ยกี่ดาวเนี่ย
53
ผมนี่100 ล้านดาวพี่ โหอะไรพี่
โม
โหอะไรผมไม่ได้โม้จะดูปะล่ะ
100 ล้านดาวมีที่ไหน100 ล้านดาว
ที่ผมไหมพี่
นี่เจอแคทว่ะ
พี่วางหาผมคนเดียวเลยนะพี่
เออก็ต้องช่วยเพื่อนบ้างดิ
ไม่พี่วางหาผมคนเดียวเลย
เฮ้ยลิกเตอร์ยกสองว่ะ
พี่ชื่ออะไรเนี่ยพี่
ฮิเมะฮิเมะ
ฮะ
ฮิเมะฮิเมะ
ฮิเมะ
เออมึงดูชื่อบนหัว
เฮ้ยเวทแดงผมพี่ เวทแดงผมโอ้โห
ไม่มีลงไม่มี
ลงอะไรพี่
กูมาช่วย carry ตีนกกูมาช่วย carry ตีนกครับน้องมึงดูด้วย
โอ้โห โอ้พี่แดงผมพี่ โอ้ผมไม่เสียพี่
ลิกเตอร์ยกนะเว้ย
พี่ถอยเลยพี่
ถอยก่อนนายคอส
โอ้โหออฟไม่ได้ลากออกให้ผมเลยเนี่ย ไปมังกรเลย
เนี่ยไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ยป่าไม่สี่เนี่ยโอ้
ตายดิพี่แพ้เลยงานนี้
ใครมันกล้ามาเวท
ไปพี่โซนมังกรเลยพี่เดี๋ยวผมไปพี่
ไม่มีลงนะเว้ย
พี่กูตายไปเลยพี่
เฮ้ยเรียบร้อย
พี่มังกรเสียไปเนี่ย ผมดีพี่
อันนี้กูตันโดนเนี่ย
พนิดผมไม่มีนะ
จะตายแล้วเนี่ยเออ
พนิดผมก็ไม่มีนะไล่มันออกก่อนได้ปะ
โอ้โหมึงอยู่ตั้งไกล
กำลังไปพี่กำลังไปพี่ เดี๋ยวผมว้าไปหาพี่เดี๋ยวผมว้าไปหา
กูจะสี่แล้วอ่ะคลิปชุดเดียวกูสี่อ่ะ เล่นได้นะมัน
เดี๋ยวรอก่อนพี่เดี๋ยวรอผมเลเวล10พี่
โอ้
ได้พี่
รอมึงเลเวล10
พี่ได้พี่
เอาดิเอาดิมาดิ
เอาดิพี่ พี่ไปเลยพี่ พี่เอาเลยพี่ พี่มันพี่
ลิกเตอร์ไม่ตายสัตว์โอ้
เกือบตายพี่
ลิกเตอร์ไม่ตาย
พี่ชื่ออะไรนะพี่ผมยังไม่จบเลยเรื่องชื่อพี่
ฮิเมะฮิเมะมึงดูชื่อกูดิฮิเมะมันอ่านว่าฮิเมะเนี่ย
ฮิเมะพี่เป็นคนประเทศไหนพี่
กูตั้งตามอนิเมะไงมึงไม่รู้จักเหรอ
อ๋อไม่รู้จักพี่
ฮิเมะก็คือ เออนั่นแหละญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ๋อนึกว่าเขมร
เออ
พี่อายุเท่าไหร่พี่
24ครับ
พี่24จริงเหรอพี่
24 24
เสียงนึกว่า60ดักเดี๋ยวพี่ดัก
กูไม่ช่วย carry ตีนกสองตัวแล้วเนี่ยมึงเห็น
พี่มาพี่มาพี่
มึงไม่ต้องห่วงมึงไม่ต้องตื่นเต้นมึงไม่ต้องตื่นเต้น
ผมตื่นเต้นพี่ใส่ไปเลยพี่
เอา ดิกเตอร์จะตายอ่ะเพื่อนมาเอาได้ปะ
เอาตูดพี่ตูดผมตีตูดอยู่พี่
โอ๊ยโอ๊ยกูโดน
พี่เข้าไปทำอะไรพี่มีดาวง damage พี่เข้าไปทำอะไรเนี่ย
กูไม่เห็นนาคอสไง
โอ้
มันมาตั้งแต่ตอนไหนวะกูก็อุตส่าห์โทรลิกเตอร์ให้เฮียนึกว่าจะมีคนมา
เอาพี่มาทำอะไร ขอโทษพี่ขอโทษพี่ผมผิดเองแหละ พี่เอาดักดิ
ลิกเตอร์ให้ลิกเตอร์ไม่ตายอีกแล้วเกมเนี้ยโอ้10 วิมีลงอ่ะ10 วิมีลงอ่ะ
พี่ฝากดูบูหน่อยพี่แคทไอพี่อะไรนะ
ได้อีเมะ
ไฮเตอร์ไฮเตอร์โอฮิเมะฮิเมะอ๋อโอเคโทษทีพี่
ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
มีลงนะ
ฮิเมะฮิเมะ คนอะไรชื่อฮิเมะ
กรุณาอยู่เงียบ
เองชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อไอ นารูโตะครับ
นะชื่อจริงชื่อจริง
ชื่อจริงไอ อุซุบกินารูโตะครับ
ลางเล่นได้นะเว้ยเนี่ยกูมาช่วย carry เอานกทั้งสามตัวแล้วเนี่ยเกมเนี้ยมึงคิดดูดิ
โอ้โหพี่นกอะไรพี่นกพิราบปะ
ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้
นกมันสำคัญเหรอพี่ มันสื่อ carry พี่ไม่ต้องไปช่วยเขา
เฮ้ยสำคัญนี่
อันนั้นมันสื่อของ carry พี่ ลินนี่จะตายพี่
โอ้ ตายแล้วออฟกู
พร้อมแล้ว
ป๊อปไหวปะเนี่ยโอ้โห
นาคอสมันป่วนจัดเลยว่ะ
ใช่เหรอพี่
อืม
โอ้นาคอสเม็ดส้มพี่ตัวเนี้ย
กรุณาอยู่เงียบ
ผมเคยปะทะฝีมืออยู่ครั้งหนึ่ง
ยุตะยุตะชื่อมันอ่ะ
เออตั้งแต่4-5 ปีที่แล้วพี่ผมเคยปะทะฝีมือกับมัน
โนอีกนี่เนี่ย
โน่นเหรอพี่ระวังพี่ระวังมันดักนะพี่ มันอาจจะโซนเอานะกูว่าแล้ว
นี่มีตีป่ะ
เล่นได้พี่เล่นได้พี่เดี๋ยวผมไปพี่แป๊บนึง
เฮ้ย ติ๊กเตอร์อะ ระวังนะระวังนะกูยังไม่แปดกูยังไม่อยากลงเท่าไหร่วะ
เอาดิพี่
โอ้ทีเดียว
โอ้ เอามันดิพี่
เออได้อยู่ได้อยู่ มีอันตีป่ะ
ไม่มีพี่ โดนมังกรตบลาดไปเมื่อกี้
โอ้
อ้าวโหอะไรพี่
ล่างเล่นได้ปะล่างอ่ะ ดูอยู่อ่ะ
โหอย่าไปเล่นเลยพี่ร่างรอบาผมนี่รอบาผมคนเดียวเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้ สติผมจะมาแล้ว
เออเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงมีลงอยู่อะ
เอามาเลยพี่มันจะโถมพี่ เอามาเลยพี่
มันช่วยมูลาดเมื่อกี้มูลาดจะเสียเหลี่ยมไงจะเสียเหลี่ยมโอ้ไอ้นี่ไง
เอ้า โอ้โหนึกว่าจะมาหาผมเนี่ยบอกมาหาผม
เนี่ยมาช่วยออฟไงเนี่ยเห็นไหมออฟก็ได้คิวไงเห็นปะ
เออโอเคพี่ carry พี่ตายแล้วพี่
ฮะ เฮ้ยล่างสองนะ
พี่ได้ป้องกันนะพี่ไล่มันไหม พี่ดึงมันไหมพี่ล็อกมันเลย
เออ
ล็อกมันเลยพี่
ไม่มี skill ล็อก
ไล่มันเดี๋ยวพี่นะคอเต้นมาพี่
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
ผมตื่นเต้นพี่เอามาเลยพี่ใส่สุด
วิสิวิมีลง
เลยพี่ผมมาพี่
โอ้ลาดไม่ทันไอ้เหี้ย
พี่เอา damage ที่ไหนมาลาดพี่ ตีชิปยังลำบากเลยพี่
เอ็กคิวไง
อะไรพี่เอาพก execute มาเหรอ โอ้โหซับอะไรวะพก execute
หืม
ซับไม่จริงใจเลยอะ ซับชีราดนี่หว่า
ไงจะเอาไว้ปิด damage เฉยๆแหละ
โอ้โห damage เขาเยอะแยะพี่ไล่มันดิพี่อยู่ไหนพี่
มีลงมีลง
มันจะมาเนี่ยพี่รอบ้าผมเลยพี่มันมาแน่
มันไม่มาหรอกมันอยู่บน
มันมาพี่มาพี่
ไม่มาดูอยู่
เอาพี่เห็นเหรอ
ไม่ต้องตื่นเต้นเองไม่ต้องตื่นเต้นเองเล่นปกติไป
คือกูแกล้งปั่นเฉยๆเว้ยแล้วพี่ฮิเมะกูโคตรจริงจังดูไม่ออกหรอว่ากูแกล้งปั่นเนี่ยโธ่
เองอย่าตื่นเต้น
ผมตื่นเต้นพี่ผมไม่เคยเล่น rank Supreme พี่ ผมเอาแอบเอารหัสพี่ผมมาเล่น พี่มันเอามาก่อนพี่ยังไงช็อตนี้
ช่วย carry
ยังไง
ผมช่วย carry อยู่เมื่อกี้เนี่ย
พี่มันโดนขัดพี่มาดิพี่โอ้พี่
ผมไม่
ผมบอกให้พี่มาผมคนเดียว พี่จองผมเลย
วับ carry วับช่วย carry ไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
ปล่อยนะเนี่ย
ผมบอกพี่จองผม พี่ตายนะพี่มันแรงนะ
ป้อมก็แตก
โอ้พี่วามาหาผมเจ็บสีเมื่อกี้
ใช่ไหม
ใช่ดิพี่
ไอ้ carry มันโดน
โอ้พี่เชื่อใจผมดีเอาไปกำลังไป
โอ้
พี่รอดมาพี่รอดมา
อยู่รออยู่ เอ็กคิวรักเนี่ย
นั่นแหละพี่ นั่นแหละพี่ พี่นี่แบบโอ้โหแบบ
ปล่อยดวงวิญญาณ
เป็นไง
กดลาดอย่างเดียวเลยเหรอพี่อ่ะ
โอ้ยผมทำให้หมดแล้วที่เหลือ
พี่ทำอะไรพี่ทำอะไร
พร้อมแล้ว
ใส่สุดอะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
เหลือแต่ไม่กดล้างอะ
ทำจริง
อืม
โมเกิน
เจนาคอสผมดีนะผมไม่กดล้างเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นคนอื่นกดล้างไปแล้ว
เอาล่างดิพี่คลิปล่างมันเข้ากันนะพี่
ไปให้ผม
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
ให้ ไอ้มันมายกมือทำต้นตีนเลยวะไอ้เหี้ย
ใครยกมือพี่
ติ๊กเตอร์
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
มันยกได้ด้วยเหรอพี่ มันยกยังไงวะ
เนี่ยมันยกอย่างเงี้ย
ไหนวะ
ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี
เนี่ยมันยกอย่างเงี้ย
เอ้สลิมเจ็บนะพี่รอวับเอ้ยลีดี้กูตายแล้ว
โดนอีกแล้วกูไม่ลงหรอก
Been defeated.
ปล่อยมันตายได้ไอ้เหี้ยเดินโง่ๆแครี่กระจอก
พี่รอวับผมคนเดียวเลยพี่เดี๋ยวผมจะทำการพลิกเกมให้ดู
carry กระจอกเกมเนี้ย เกมที่แล้วกูก็เจอมันนะเว้ยก็แพ้ไอ้เหี้ย carry ตัวเนี้ย
พี่อยากเจอผมเมื่อไหร่ผม carry โนหนึ่งพี่
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
ผมเทพยอนนะพี่ เล่นกับผมปะผมเทพยอนเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
ก็โดนอีกแล้ว
ทำไมชอบบวกกันมาเนี่ยมัน
เสีย ulti เพราะนี่แหละ
เกมมันตามอยู่เนี่ยเราต้องมาทำ wave ก่อนดิ
นี่แหละกูก็เลยเสีย ulti เลย
ไม่น่าเชื่อว่าข้า
ยังไม่พร้อม
กลายมาเป็น
ดูเดี๋ยวเราต้องมาทำ wave ก่อนนะพี่
Slayer ออกมาแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
พร้อมแล้ว
เจนนะพี่
ยกมืออีกแล้ว
พี่มี warp ปะมี warp ปะ
มีสี่วิสี่วิ
โอเคพี่
ไม่เล่นไม่เล่นมันเยอะมันเยอะ
Enemy ultimate.
อู้ โดนว่ะ
ยอดเยี่ยม
โอ้พี่ตายเร็วจังเลยพี่
เลย
อืม
ไม่เป็นไรพี่เกมหน้ายังมีพี่ แพ้เป็นเรื่องปกติพี่ ผมชินแล้ว
แพ้มาตั้งคืน เกมเนี้ย
ผมชินแล้วพี่
ตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี
เล่นยังไม่ชนะเนี่ยตั้งแต่ตี 1:30อ่ะเล่นมายังไม่ชนะเลยเนี่ย
โอ้พี่ยังไม่นอนเลยเหรอพี่
นอนทำไมอ่ะใครเขานอนกัน
สลิม
พี่มากดกับผมมาเดี๋ยวผมพาชนะ
ฝากดูแล
เองก็โม้เนาะ
ผมชื่อโมตัวไหนพี่
ที่โม้เนาะ
กลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
Your tower has been destroyed.
เอาหน่อยดิเล่นเล่นให้หน่อยดิเล่นเล่นให้หน่อยดิเล่นหน่อยดิ
ผมไม่โมเกินระวังนาคอนนะพี่
มันหมดแล้วอ่ะมันไม่เหลือ skill แล้วนะเพื่อนเอาหน่อยดิ
มาเรียนเรียนมาเติมหน่อย
เนี่ยมันเหลือเลือดแค่ครึ่งหลอดเนี่ย
ผมก็การล่างอยู่พี่
สลิมจะตายผมเนี่ยผมสลิมผมโซโล่สลิมอ่ะคิดดูดิ
โอ้พี่สุดยอดเลยพี่
มาผมยื้อให้ผม
พี่เราพี่ตายปะ พี่ตายปะ ผมกำลังไปพี่ผมกำลังไป
เหลืออะไรล่ะดูมันมาสี่มาห้าดิ
พี่เล่นได้ปะพี่
ผมเล่นให้สุดแล้วผมโซโล่สลิมให้เมื่อกี้เนี่ย
พี่ดูดิพี่ดูผมพี่จะปาดูผมไหมพี่ พี่จะปาดูผมไหมพี่
ตายปะเนี่ยตายไหมเนี่ยเออ
ผมบอกแล้วพี่เชื่อใจผมพี่เชื่อใจผม
บ้านดีบ้านดี
บ้านไหนพี่ผมก็อยู่บ้านตอนเนี้ย
กลางกลาง
เดี๋ยวผมเคลียร์บนก่อนพี่
ถูกลบล้าง
อู้ทีมดูสกอร์ carry แล้วกูท้อใจว่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็ตายเองนะ
ผู้ฟัง
ไหวปะนะได้ปะ
หายาก
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ก็ดูผมดิพี่
มีลงมีลง
ดวงวิญญาณ
พี่รอลงผมเลยพี่เดี๋ยวผมตีบัฟก่อน
พร้อมแล้ว
เออ carry ไปตีฟ้า
พี่ถอยถอยนะพี่ถอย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  ถอยถอยถอย
สมองเราไอ้เหี้ย
ถอยทำ wave ถอยทำ wave พี่
เกมที่แล้วกูก็กดกับมันก็แพ้ไอ้เหี้ยป่วย
วิญญาณ
อ้าว carry มากับพี่เหรอ
ไม่อะกูกดเจอมันเนี่ยสองเกมแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงกดเจอใครไอ้เหี้ยตากูเพิ่งเล่นตาแรกมึงกดเจอใคร
เหรอใช่เหรอ
เฮ้ยใจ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  ใจใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะครับทุกคน อย่าทะเลาะกันนะครับ
ลงมีลงมีลง
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
จะตายจะตาย
พี่มีลงใช่ปะ
มี เอาได้นะเนี่ย สลิมอ่ะ
เอาดิพี่
โดดใครอ่ะ
โอ้พี่ยังไงพี่โอ้โห
Enemy double kill.
โดดใครอ่ะโดดอะไรอ่ะ
โอ้ก็นึกว่าจะเอากันเมื่อกี้ ไม่ถึงสลิมด้วยมันกระโดด
เออ
เสียดากอะไรเงี้ย
แพ้ได้เนี่ย
เพราะมันออกทอยด้วยเหรอเฮียสลิมออกทอยด้วยนี่หว่า
นี่ทอยอ่ะจำเป็นไงกันเพนไงไม่รู้เหรอ
Been defeated.
สลิมกระโดดแล้วพี่
You have defeated an enemy.
พี่สวยพี่สวย สวยพี่จบกลางเลยพี่
ปลดปล่อยดวงวิญ
จบไม่ไหวอ่ะ ล้าง
Has been defeated.
โอ้โหตังค์ให้พอซื้อเกิด
Defeated. Enemy.
โอ้โหเสร็จหมดเลยเหรอเมื่อกี้ หิมะซับที่จริงใจของผม
หิเมะหิเมะ
หิมะเหรอ เอาพี่ไปกับผมไปตาหน้าไป มาผมนี่พี่ได้ดาวชัวร์เลย
จะพาผมไปคอนคูลเลอร์วะเนี่ย
ฮะ
จะพาผมไปตกวะเนี่ย
ตกที่ไหนโอ้โหดูก็ดูสกอร์ผมดิมันตกที่ไหนล่ะ
เอาจริงๆผมเล่นดีมากเลยนะแต่เกมนี้ผมขำๆไม่ใช่อะเอาจริง
มึงขำๆตรงไหนวะกูหยอดมุกไปเป็นร้อยกูยังไม่เห็นมึงขำสักแอะเลยแล้วอวยตัวเองก็เป็นนะมึงกลัวกูไม่ชวนเหรอวะเฮียผมว่าอุ้ยผมก็ขำๆเกมนี้ผมก็ขำๆ
ๆไม่อยาก
ลิกเตอร์มันดักตรงบ่าพี่
เห็นแล้ว
ผู้ฟังที่นั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดี
ทำอะไรได้อะ ปล่อยไปก่อน รอไฟมังกรอีกรอบอะ
มังกรไหนพี่ดังไม่ใช่เหรอพี่
เออดาร์กอะพูดผิด
อยู่เงียบๆ ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์
พี่มีวาร์ปพี่คลิปกลางเข้าอ่ะพี่
Tower has been destroyed.
เคลียร์กลางพี่
An enemy has been defeated.
เอ็งโดดอะไรอ่ะ
Defeated. An enemy has been defeated.
พี่มีเกิดเหรอพี่
ไม่มี
พี่สวยพี่ตายหมดเลยพี่ พี่อะไรอยู่กลางพี่ ไปเลยพี่ พี่ฮีเมะ
20วิ
ฮีเมะพี่วิ่ง วิ่งเลยพี่รออะไรพี่ฮีเมะ
ข้าจะไม่มีวันกลับ
พี่เฮีย พี่ไปเลยพี่ ผมมาเลยพี่แย่มีเคลียร์คลิปได้พี่แย่มีเคลียร์คลิปแย่มีเคลียร์คลิป คลิปกูตายปะนะ
โอ
ไปแทงจบเลยแทงจบเลย
้ อะไรมาดิ
ผู้ชมที่
ไปเลยพี่
ยอด
ผมมาแรงไปพี่
ได้เลย
เชี่ยมันเกิดซะด้วยนะ
ตีตีตี
ไปเลยพี่โอ้ พี่ไม่มีพี่นี่ไม่ชนะพี่ พี่เอามากับผมมาฮะอยากได้ดาวก็มากับผมเลย เกมนี้จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของน้ำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ